คุณกิ๊ฟค่ะสาวที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะคะตอนนี้เธอจากไปอย่างสงบแล้วค่ะท่ามกลางหลายคนที่รับรู้เรื่องราวดังกล่าวก็เข้ามาไว้อาลัยรวมถึงอวยพรให้เธอค่ะไปสู่ดาวดวงใหม่อย่างมีความสุขนะคะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้คุณผู้ชมคะเรื่องราวของคุณกิ๊ฟค่ะผู้ที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะคะเจ้าของเพจ Facebook ชื่อว่า a.kindnessfamily ค่ะเธอเนี่ยมีการออกมาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการรักษามะเร็งนะคะแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่ต้องบอกว่าสร้างพลังบวกให้กับทุกคนที่ใช้ชีวิตอยู่ค่ะจนเรื่องนี้นะคะกลายเป็นเรื่องราวที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์อย่างมากนะคะเพราะว่าเธอเองเนี่ยมีการออกมาอัปเดตอาการค่ะผ่านทาง Facebook ส่วนตัวก็คือ Gipsy Smile นะคะเมื่อวันที่ 31 มกราคมที่ผ่านมานี่เองค่ะส่วนหนึ่งนะคะมีการระบุบอกว่าอีก 3 วันเนี่ยกิฟจะไปอยู่ดาวใหม่ดาวอังคารแล้วนะคะเพราะว่าตับเนี่ยหยุดทำงานแล้วและงานของกิฟเนี่ยก็แล้วแต่แฟนว่าจะจัดการอย่างไรแต่ในงานของกิฟเนี่ยที่ทุกคนจะมาจะต้องมีการแต่งตัวแบบสดใสสดชื่นแบบมีสีสันแบบสุดๆนะคะกิฟเนี่ยอยากจะให้ชีวิตทั้งหมดที่กิฟใช้มาเนี่ยเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่อยากให้ทุกคนเสียใจกิฟพร้อมแล้วค่ะกับการเริ่มต้นใหม่ที่ดาวอังคารดวงใหม่ดวงนี้ล่าสุดค่ะต้องบอกว่า เมื่อช่วงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมาค่ะ Facebook ที่มีชื่อว่าย่าแพทลาสเวกัสนะคะได้มีการออกมาชี้แจงค่ะว่าคุณกิ๊ฟเนี่ยได้มีการจากไปอย่างสงบแล้วค่ะเมื่อวันศุกร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมานะคะซึ่งต้องบอกว่าเรื่องดังกล่าวค่ะสร้างความเศร้าใจแก่ชาวเน็ตมากๆนะคะแล้วต้องบอกว่าชาวเน็ตส่วนมากเนี่ยให้กำลังใจเธอมาโดยตลอดค่ะซึ่งคุณกิ๊ฟเองเนี่ยพบว่าตัวเองมีเชื้อมะเร็งนะคะในขณะที่ตัวเองเนี่ยอุ้มท้องลูกสาวอยู่แต่ตัวเธอเนี่ยอดทนมากๆนะคะที่จะไม่รักษาในช่วงนั้นเนื่องจากว่ากลัวเคมีบำบัดค่ะจะไปส่งผลกระทบกับลูกทำให้เธอเนี่ยไม่แข็งแรงด้วยแล้วก็กลัวลูกไม่แข็งแรงด้วยนะคะจนในวันที่ลูกเนี่ยลืมตาดูโลกคุณผู้ชมคะหลังจากนั้นเพียงแค่7 สัปดาห์ค่ะเธอจึงตัดสินใจเริ่มทำการรักษาโรคมะเร็งค่ะต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยความรักของแม่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งอื่นใดเลยนะคะอย่างไรก็ตามค่ะต้องขอให้คุณกิ๊ฟเนี่ยเริ่มต้นกับดาวดวงใหม่อย่างสงบนะคะเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณกิ๊ฟด้วยค่ะ